กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับใน Game Arcana Tactics กันอีกเช่นเคยเนาะเดี๋ยวในรอบนี้ของเรา ผมจะมาแนะนำอย่างนี้เลย แนะนำเทคนิคง่ายๆสำหรับ ผู้เล่นสายเลื่อยเปื่อยแบบผมเลยใครที่เป็นแบบสายเลื่อยเปื่อยแบบเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆไปโดยที่ไม่รีบเลยอย่างพวก สายเปย์หรือสายที่ปั่นเพชรเอาไปสุ่มตัวละครกัน อันนี้เราจะมาแนะนำกันแบบง่าย ๆเลยว่า ผู้เล่นสายเลือดเปื่อยอย่างพวกเราจะหาสี่ดาวห้าดาวได้ยังไงในราคาที่ถูกกว่า โดยที่เราไม่ต้อง summon เลย หรือเราจะได้ใบ summon มาแบบฟรีๆไม่ฟรีดิ ต้องบอกว่าได้มาในราคาครึ่งเดียว จากราคาปกติ เราไปดูกันดีกว่า ราคา summon เนี่ยปกติแล้วถูกต้องไหม เราจะได้กันเนี่ยคือหนึ่งใบต่อหนึ่งร้อยเพชรหนึ่งใบต่อหนึ่งร้อยเพชรนะ และจะอัญเชิญทั้งหมดแปดครั้งหกร้อย ใช่ไหมอะ แปดร้อยสิบันใบละร้อยอ่ะ มันจะใช้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปดร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> อ่ามันจะใช้แปดร้อยถ้าผมคำนวณมาไม่ผิดเลย หรือหรือผิด เดี๋ยวขอดูกัน หมุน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 มีบอกไหมอะ แต่ผมคิดว่าผมจำไม่ผิดหรอกจริงๆก็คือเรทครั้งหนึ่งเนี่ย อ่าน่าจะใช้หกร้อย หกร้อยหรือแปดร้อยก็แน่เนี่ยอ่ะไม่เป็นไร เท่ากับตีว่าคุณใช้ใบละร้อยแล้วกันถ้าหนึ่งใบต่อหนึ่งร้อยคุณจะต้องใช้อัญเชิญเนี่ยทั้งหมดแปด แปดครั้งเนี่ยแปดร้อยถูกต้องไหม มันจะทำให้คุณเนี่ยใช้เพชรที่เปลืองมากๆแล้วก็ใบ Arcana อันเนี้ยการันตีแบบเห็นๆเลยว่าใช้เปลืองมาก แต่เรามีอีกเทคนิคหนึ่งที่จะทำให้คุณได้ ใบ major มาแบบในราคาที่ถูกกว่าโดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเปิดสิบครั้งเพื่อมานั่งสุ่มว่ามันจะออกหรือไม่ออกแต่นั้นต้องขึ้นอยู่กับดวงคุณเช่นกัน วัตถุโบราณก็เช่นกันคุณเปิดสิบครั้งคุณจ่ายพันห้า เราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะการันตีออกห้าดาวหรือเปล่าถูกต้องไหม และในเทคนิคนี้สำหรับเราที่เราจะมาแนะนำเลยคืออันนี้ ร้านค้าของเรานั่นเอง ไม่ใช่สายเปย์นะสายเปย์ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เราเลื่อนลงมาที่ร้านค้าทั่วไปนี่ตรงนี้เลยมุมนี้เลย ผมว่าจะอธิบายง่ายๆเลยว่าร้านค้าเนี่ยเหมาะสำหรับทุกๆคนทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าหรือทั้งผู้เล่นสายเลื่อยเปื่อยแบบผมเลย ทำไมผมถึงแนะนำอย่างนั้นทำไม เพราะว่าในร้านค้าทั่วไปนี้มันจะรีรันตัวละครตั้งแต่สี่ดาวถึงห้าดาวเลยแต่โอกาสได้ห้าดาวจะยากมากๆและยังมีโอกาสได้ Major Arcana หนึ่งใบเอาไปเปิดสุ่มกันเลยในราคาเพียงแค่ ราคาเพียงแค่เลยนะ สามร้อยเพชร ที่ผมเห็นคือสามร้อยเพชรแต่มันจะมีหลายคนที่บางคนเห็น หนึ่งหมื่น เพชรถูกต้องไหม แต่ที่ผมเห็นเลยคือสามร้อยเพชรเอาแบบเห็นสองใบเลย เห็นสองใบเลยคือสามร้อยแน่ๆหรือบางทีมันอาจจะราคามันจะไม่แน่นอนแต่ผมคิดว่าน่าจะราคาเพียงแค่สามร้อยเพชรเท่านั้นหรือห้าร้อยเพชรจะเลทจะไม่เกินนี้ และยังจะมีโอกาสได้ตัวละครสี่ดาวแบบเต็มตัวเต็มตัวเลยนะสี่ดาวแบบเต็มตัวเลยนี่เห็นไหมที่ผมแลกไปแล้วคือเทมผ้า ตอนแรกผมไม่มีเลยตัวละครสี่ดาวผมไม่เคยเปิดเลยนะผมมีเพชรอยู่ประมาณ เก้าพัน ผมมาเปิดที่ร้านค้านี้ตลอดเลย โดยที่ร้านค้าสามารถรีได้วันหนึ่งสี่ครั้ง รีฟรีๆสองครั้งและรีแบบมีโฆษณาอีกสองครั้ง หรือคุณจะใช้รูบี้ในการรีรีได้ ไม่จำกัดละมั้งถ้าผมจำไม่ผิด มันจะต้องใช้เพชรเติมเนี่ยสามสิบหมายความว่าคุณจะหมุนเนี่ยได้ตลอดคุณจะได้อะไรบ้าง สิ่งสำคัญเลยอย่างแรกคือตั๋ว summon ฮีโร่ตั๋ว summon ฮีโร่จะลดในครึ่งราคาห้าสิบถ้ามันมาสามใบมันใช้เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้น และใบตั๋ว summon Arcana อย่างนี้ ด้วยอ่าด้วย Arcana ผมจะตีเกรดอย่างนี้ Arcana มันจะมีทั้งหมดสามเกรดคือ Major Arcana Arcana ชั้นสูงและ Arcana ธรรมดา เรามาดูก่อนว่าเกรดจะดูกันยังไง Major Arcana ถ้าเปรียบเทียบคือระดับ เอส เอส อาร์ หรือของ rare สุดก็คือเทียบเท่าระดับห้าดาวนั่นเอง ส่วน Arcana ชั้นสูงคือเทียบเท่าระดับสี่ดาวหรือคือระดับ เอส อาร์ และ Arcana ธรรมดาคือ ระดับสามดาวเป็น ระดับ R ทั่วไปก็คือเป็น Arcana ทั่วไป Arcana คืออะไร Arcana คือการ์ดฮีโร่ต่างๆที่คุณเอาไว้ใช้ในการลงดันนั่นเองนี่ นี่คือ Arcana นี่แหละหน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่คือ Arcana เห็นไหมมันจะมีตั้งแต่ Major Arcana ไปที่หมวด Minor Arcana ชั้นสูงและ Minor Arcana ธรรมดาก็คือจะเป็น rate ทั่วไปแล้วก็ rate แบบระดับสูงไปเลย ในร้านค้าทั่วไปนี้มี rate up ออก Major Arcana ออกห้าดาวด้วยเช่นกัน ส่วนตัวละครลับอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าตลาดลับยังไม่เปิดผมยังไปไม่ถึงเนาะ โดยสามารถเปิดร้านค้าได้ในการผ่านด่านระดับสามขีดหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นสามขีดหนึ่งเลยนั่นเอง อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆเลยจริงๆที่ทุกคนเนี่ยจะเล่นกันได้ทั้งผู้เล่นเรื่อยเปื่อยหรือสายเปย์ด้วยก็ตามหรือใครที่แบบ อยากเล่นเรื่อยๆอ่ะ ไม่อยากแบบไม่ต้องไม่รีบผ่านด่านก็คือเดี๋ยวไปรอไกด์คนอื่นเอาคุณสามารถมาเปิดหา rerun ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ยังมีเศษด้วยเศษหินโซคืออะไรเศษหินโซคือเศษระดับสี่ดาวขึ้นไปถึงห้าดาว อันนี้เป็นเศษห้าดาว มันจะสุ่มไม่ใช่ตัวซ้ำ มันจะสุ่มได้ทุกๆตัวเลยที่เกี่ยวกับห้าดาวไม่ว่าจะเป็นซ้ำและไม่ซ้ำก็ตาม แต่มันจะได้มาเป็นแค่เศษ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันใช่เหรอมันมันจะให้แค่ตัวที่ ไม่มีด้วยเหรอใช่ครับมันมี นี่ผมจะบอกเลยว่าห้าดาวผมยังไม่มีเลยสักตัวแต่ผมมีเศษเห็นไหมมีคาวิเลียดูราดา ของเรานั่นเองนี่ผมได้เศษมาจากตรงนี้เลยโดยห้าดาวจะใช้เศษทั้งหมดสูงสุดหนึ่งตัวต่อสิบห้าเศษ หนึ่งตัวสิบห้าเศษนะ ถ้าเกิดจะอัพเวลสองก็หนึ่งตัวใช้สามสิบเศษก็ว่ากันไป แต่ถ้าสำหรับสี่ดาวจะใช้ยี่สิบเศษ แต่สิ่งที่มันให้มาเลยในการซื้อคือหนึ่งตัวเต็มๆยี่สิบเศษตรงนี้นี่เห็นไหมได้เลยยี่สิบเศษ แล้วในราคาของสี่ดาวคือหนึ่งร้อยห้าสิบและห้าดาวล่ะ ห้าดาวใช้สามร้อยเพชรเลยนั่นเองทำไมผมถึงกล้าการันตีว่าห้าดาวออก และมันมีโอกาสออกเนี่ย ถ้าเกิดคุณดวงดีมันอาจจะออกทางหน้าเลยก็ได้อันนั้นอาจจะกลายเป็นบั๊กกันไป <laughs> แต่มันมีออกเพราะอะไรเพราะผมเล่นกับเพื่อนเพื่อนแคปจอไว้ให้เลยอันนี้ผมไม่ได้ขอไฟล์ภาพมาให้เนาะ มันแคปมาเลยสองภาพ มันมีตัวห้าดาวขายเนี่ยแล้วมันสองภาพนั้นอ่ะมันมีห้าดาวสองตัวรวมกันสี่ตัวมันซื้อมาใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เพชร และมันเป็นสี่ดาวที่มันไม่ซ้ำเอ้ยห้าดาวที่มันไม่ซ้ำกันเลย เดี๋ยวผมมา refresh ให้ดูเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าโมได้ไม่ได้กันแล้วแต่ดวงกันไปมาเดี๋ยวเรา refresh กันโดยการดูโฆษณาเพราะว่าผม refresh ปกติไปแล้ว มาเดี๋ยวเรามา refresh กันเราได้ refresh แล้วอีกหนึ่งครั้งมานี่ตั๋ว summon ฮีโร่ คุณยังสามารถใช้เหรียญทองซื้อได้ด้วย มันจะได้มาสามดาวแบบเอ้ยไม่ใช่สามดาวมันจะได้มาสามใบเพื่อไว้อัญเชิญฮีโร่เลยโดยไม่ต้องจ่ายเพชรแต่หลายๆคนก็คงคิดว่าโอ้เงินเกมนี้หายากมากเลยนะพี่ทำไมถึงกล้ามาใช้จ่าย ไม่รู้ครับ ผมรู้แค่ว่าผมจ่าย อันนี้อยู่ที่พิจารณาพวกคุณแล้วเพราะว่าอะไรเพราะเงินพวกนี้ส่วนมากเอาไป up level ถูกต้องไหมแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีเศษตัวคุณจะทำยังไงคุณก็ลำบากกันไปถ้าคุณไม่มีเงินคุณก็จะลำบากอันนั้น ผมคิดว่าอีกไม่นานโหมดเก็บเงินมันต้องมาอยู่แล้วอาจจะเป็นแบบลงแบบภารกิจรายวันหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันระดับยากอะไรก็ว่ากันไปเพราะงั้นตอนนี้แรกๆเกมอยู่ในระหว่างพัฒนา เป็นไปได้พยายามเก็บตัวฮีโร่ให้ได้เท่าที่จะทำได้ที่สุด ตั๋วกวาดล้างดีไหมมีประโยชน์สำหรับ ผู้เล่นที่ไม่มีเวลาอย่างผู้เล่นวัยทำงานเพราะในหนึ่งดันกว่าจะจบเนี่ยยิ่งดันหลังๆใช้เกือบ สิบเจ็ด สิบแปด wave ถูกต้องไหมอาจจะเป็นแบบยี่สิบนาทีเลยกว่าจะจบกัน ในหนึ่งด่านนะและบางเผลอลงกันไม่ผ่านด้วยเพราะงั้นเสีย stamina ทำยังไงดี ให้เผาครับให้เผาทิ้งให้หมดทุกวันเพื่อเก็บเลเวลเพราะมันโหมดยิ่งสูงมันยิ่งต้องใช้เลเวลถูกต้องไหมและไอตัวเลเวลเนี่ย ผมสังเกตว่ายิ่งเลเวลสูง stamina มันก็ยิ่ง up ขึ้นไปเรื่อยๆผมคิดอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วย ตั๋วกวาดล้างยังเป็นสิ่งสำคัญอีกเช่นเคยแต่นอกจากตั๋วกวาดล้างมันยังมีระบบ auto ใช่ไหมหลายคนก็คงจะพยายามใช้กันในส่วนนี้แต่ไม่เป็นไรนี่แต่ผมจ่ายไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน เราได้มาแล้วอีกสามใบ นี่ Lightning Soul เป็นไงมันแจกมาเลยหนึ่งตัวแต่ผมมี Lightning Soul แล้วผมอาจจะไม่เอานี่กระเป๋าหินโซ่ห้าดาวผมซื้อมาเลย นี่ Arcana ไร้พลังคูณห้าเอาไหมตอนนี้มันยังมีประโยชน์ผมซื้อมาเลย และนี่สำคัญที่สุดหีบวัตถุโบราณทั่วไปมัน drop ตั้งแต่สามดาวจนถึงห้าดาวเลย เมื่อวานผมได้กดและผมเจออะไรรู้ไหมผมได้หีบวัตถุโบราณลำดับห้าดาวมาแต่มันขายในเพชรราคา สามพัน เพชร โดยที่ว่าผมเพิ่งเล่นผมไม่มั่นใจว่าผมจะซื้อแล้วคุ้มไหม แต่ผมเห็นแล้วระดับสามดาวเนี่ย option ดีมากๆ และระดับสี่ดาวห้าดาวจะดีขนาดไหน เราไม่รู้แต่ผมยอมจ่าย หมื่นห้าพัน ตรงนี้เพื่อไปเปิดสี่ดาว เดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูเลย กระเป๋าหินโซ่ผมซื้อไหมผมเอา นี่ผมเอาเลย ผมแบบไม่สนเลย ผมกดเลย ตัว summon วัตถุโบราณ หนึ่งร้อยคุ้มไหม คุ้มนะ ถ้าเกิดคุณเปิดแล้วคุณได้ห้าดาวมาเลย แต่มันเป็นหนึ่งใบหนึ่งร้อย แต่มันคุ้มกว่าร้านทั่วไปเพราะอะไร อย่างที่ผมบอก สิบครั้งพันห้า แต่ซื้อครั้งละร้อย สมมุติซื้อครั้งละร้อยถูกต้องไหม คุณสามารถเปิดได้สิบครั้งเนี่ย คุณจะจ่ายเพียงแค่พันเดียว มันคุ้มไหม สำหรับผม คุ้มครับ ผมซื้อ นี่ ผมก็จะซื้อเก็บไว้เลย หินโซไรลิงหลอดเอาไหมเอาครับ เพราะตอนนี้ผมไม่ได้ใช้เพชรในการเปิดตัวละคร ผมมาเปิดตรงนี้เพื่อผมจะได้เก็บเลเวล ยิ่งตัวละครเวลสูง ยิ่งตัวละครเวลสูง เลเวล resonance ของคุณจะยิ่งสูงตามไปด้วย ตอนนี้เพื่อนของผมสองสามร้อยสี่ร้อยกันแล้วอะ หลายๆคนก็น่าจะไปเกือบพันแล้วมั้ง เพราะตอนนี้มันตันอยู่ที่สองพันถูกต้องไหม แต่ดูผมดิ ผมค่อยๆเล่น ผมยังไม่เคยเปิดตัวละครเลย เพราะงั้นตอนนี้ทรัพยากรที่ผมมีเดี๋ยวผมไปทำคลิปเปิดตัวละครแน่นอน แต่เราจะเป็นการเปิดตัวละครแบบดูนี่ของดองไปแก และหนึ่งใบนี่ ตัวสุ่ม Major Arcana ผมจ่ายมาในราคาเพียงแค่สามร้อยเพชรเท่านั้น อันนี้ไม่ได้โม้นี่พูดจริงๆ แล้วก็ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย ว่าทำไมผมถึงคิดว่ามันน่าจะยังคุ้มอยู่ ที่ยอมจ่ายมา หมื่นห้าพัน ปิ๊ง นี่ได้มาสามเศษ ผมเหลืออีกสิบห้าเศษเท่านั้นเพื่อที่ผมจะหา ตัวสปิริตห้าดาวมาใช้ แต่มันคุ้มอยู่สำหรับเศษและมันยังมีโอกาสออกแบบเรตัวเต็มๆเลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันดีไหม ไม่ดูดีกว่า ผมไม่เปิดละกัน เอาไว้เดี๋ยวไปเปิดกันในคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกัน เดี๋ยวผมเปิดโฆษณาให้ดูอีกสักรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าผมได้อะไรมา ตั๋วกวาดล้างผมไม่ได้เอานะ ตอนนี้คือแบบ เอ้ยหรือจะเอาดี คือ เอ้ยแต่มันแพงไปงั้นยังไม่เอาละกันเนาะ <laughs> นี่ผมได้ refresh ครบแล้วสำหรับวันนี้สี่ครั้ง เป็นไง เป็นไงครับห้าดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าผมไม่ได้โม้พวกคุณเลยจริงๆผมพูดจริงๆผมได้แวมไพร์ตัวหนึ่งเต็มๆมาพร้อมกับ Archangel ผมได้ห้าดาวมาทีเดียวสองตัวเลยหลายคนบอกโอ้พี่พี่ได้ห้าดาวมาพี่มีตัวริงไหมไม่มีครับแต่ผมรู้แค่ว่า ผมยอมดูโฆษณาแล้วผมจ่ายเพียงแค่สามร้อย สามร้อยเพชรผมได้หนึ่งตัวเลยเพราะอะไร เพราะร้าน summon มันไม่ได้เขียนว่าคุณเปิดแปดครั้งแล้วจะการันตีห้าดาวนั่นเอง มันอาจจะออกสี่ดาวสามดาวก็ได้ไม่มีใครรู้แถมมันยังได้เศษด้วย ต้องไหมแต่ร้านค้าทั่วไปของเรามันมีให้นั่นเองและตอนนี้ผมได้แวมไพร์มาแล้วหนึ่งตัวเพราะงั้นผมซื้อไปเลย นี่ ปลดล็อกปิ๊งหนึ่งตัว new เห็นไหม ผมไม่ได้บอกพวกคุณเลยว่ามันเป็นเศษแต่มันคือตัวหนึ่งเต็มๆเลยนั่นเอง ข้ามีชีวิตนิจนิรันดร์แต่ท่านต้องเคยได้ยินชื่อของข้าแน่ ข้าโหยหาอำนาจมาโดยตลอด นามของข้าคือคือใครไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยไปอ่านประวัติศาสตร์กันที่หลังเนาะ เพราะงั้นตอนนี้อาเฮียของเราคือแวมไพร์นั่นเอง และสิ่งที่ผมกำลังต้องการมากที่สุดคือ Archangel หลายคนบอกโอ้พี่ได้ห้าดาวพี่ไม่มีลิงก์หรอก ผมบอกเลยว่า Archangel เป็นตัวเดียวที่ผมลิงก์ได้ แต่ผมขาด Archangel เพราะงั้นหนึ่งตัวฟรีๆของผมไปเลยแล้วเป็น Archangel ห้าแสนด้วย ผมกำลังจะทำรีวิวเกี่ยวกับ combo ของ Archangel พอดีพอเพื่อนแนะนำมาบอกงี้เลยดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันว่าเราจะได้ทำกันหรือเปล่า แล้วผมก็ยอมจ่ายตรงนี้ไปอีก นี่ ผมจ่ายไปเลยนะ ผมไม่ซีเรื่องเพชรเลย ผมไม่ซีเลย ผมจ่ายไปเลยเต็มๆ นี่ห้าพันเราจ่ายทั้งหมด Arcana เก่าไร้พลัง เดี๋ยวเราซื้อ อุ้ย อุ้ยสองร้อย เรากั้นใจที่เรายังไม่จ่ายกันเถอะนะ มันเป็นเงินเรายังพอจ่ายอยู่ Arcana เก่าไร้พลัง Arcana เก่าไร้พลังมีประโยชน์ยังไง Arcana เก่าไร้พลังคือการ์ดที่ไว้ up level ของการ์ดระดับ major ระดับ minor Arcana หรือระดับ Arcana ที่เป็นการ์ดไพ่ที่ไว้ up status ของตัวละครพิเศษนั่นเองเนาะ เพราะงั้นซื้อดีไหม ตอนนี้หมดอาจจะยังไม่มาหรือมันมาแล้วพอเลเวลผมยังไม่ถึงก็ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดมันยังไม่มา ซื้อเก็บไว้ไหม ถ้ามันไม่เกิน ถ้ามันไม่เกินซื้อไว้ได้ แต่ถ้ามันเกินคุณไม่ต้องซื้อ ในที่นี้ผมยังไม่ซื้อละกัน ส่วนโทเค็นหีบ โทเค็นหีบ ผมยังบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร เพราะตอนนี้คนในกลุ่มก็พยายามปักหมุดรอกันอยู่ ผมก็อยากจะรู้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดรู้ว่าไงเดี๋ยวผมมาบอกกันที่หลังเนาะ แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับเกมนี้เลย นอกจากร้านค้าทั่วไปแล้ว คือนี่ skin เดี๋ยวผมคิดว่าจะเติมแน่นอน คิดว่าน่าจะอัดแพ็คพิเศษนี้ทั้งหมดเลย คิดว่านะ ตอนนี้ผมมีตัวห้าดาวเพิ่มขึ้นมาสองตัวแล้วผมดีใจมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าทั้ง ไอ ดี ผมมีห้าดาวเพียงแค่ หนึ่งตัว ตอนนี้ได้เพิ่มอีกสองเป็นสามตัวเป็นไง ไอ ดี แบบโคตรเฮงเนี่ย ดูผมมีแค่นี้ไหนมาดู Archangel ลิงไปได้จริงไหมเอาไม่ได้เว้ย <laughs> โอ้โคตรอายคือลิงไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร แล้วแวมไพร์เราลิงได้ไหม แวมไพร์ได้ตัวเดียวเราขาด อ่าซิบ้าน่าอ่านงี้ปะ ไม่รู้ล่ะผมอ่านผิดอ่านถูกไงก็ต้องขออภัยด้วย เป็นไงบ้างสำหรับข้อมูลเทคนิคง่ายๆสำหรับผู้เล่นเรื่อยเปื่อยแบบใครชอบกันไหมหรือแบบ ใครฟังผมไม่รู้เรื่องบ้างหรือแบบ รำคาญที่ผมพูดมากไหมคงไม่มีมั้งหรือถ้าเกิดมีสามารถโพสต์ไว้ได้เลย แต่ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดยังไงผมต้องขออภัยด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดใครชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย หรือถ้าอยาก แบบช่วยสนับสนุนผมจริงๆแชร์ลงกลุ่มให้ผมด้วยนะ คือบางทีแบบทำเองไม่ค่อยอยากแชร์ลงกลัวแบบ กลัวโดนด่า กลัวกลัวแบบกลัวโดนด่าบอกเอ้ยมันลกกลุ่มอ่ะเพราะเราเคยแชร์แล้วหนหนึ่งใช่ไหมเหมือนว่า เราเต็มที่ในการทำมากเลยแต่เราโดนด่า <laughs> คือหลังจากนั้นก็แบบเก่งๆกลัวๆเลย โอเค ถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ พูดซ้ำหลายรอบมากเลย ส่วนสำหรับวันนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ อย่าลืมกลับแวะเวียนกันมาอีกเนาะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบาย